ฟาอันคิดอยู่นานมากๆเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำออกมาดีไหม แต่ณวันนี้ก็ตัดสินใจลงมือทำก้าวข้ามผ่านความกลัวต่างๆที่มีอยู่ในใจ ซึ่งก็คือ เรื่องของเซรั่มโจเซ่ ใช้เซรั่มโจเซ่ทำไมยังเป็นสิวอยู่ ถามว่าล้มเหลวมีไหมมี เซรั่มโจเซ่อยู่ไหนทั้งที่คลิปที่เราลงอ่ะมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเซรั่มไม่ได้มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเซรั่มเลย จุดเริ่มต้นในการที่ฟานตัดสินใจทำเซรั่มเนี่ยต้องบอกว่าฟานเองก็เริ่มจากที่ตัวเองอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้มีฐานะแล้วเราก็เริ่มที่จะคิดว่าเฮ้ยอยากจะหารายได้เข้ามาให้มันใช้ได้มากพอย้อนไปเมื่อ2ปีก่อนเราก็เลยตัดสินใจลงทุนในเรื่องของการแบบว่าเฮ้ยเป็นตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ออนไลน์ทั่วไปนี่แหละแล้วพอเราเริ่มจริงจังกับมันมากขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มมี passion ที่ว่าถ้าวันหนึ่งเรามีแบรนด์เป็นของตัวเองอ่ะมันจะเป็นยังไง มันก็เลยเป็นจุดในใจลึกๆว่าอยากมีเป็นของตัวเองสักทีอะไรอย่างเงี้ยพอเราเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นก็เริ่มมีสปอนเซอร์มีรายได้ต่างๆเข้ามาเนี่ยเราก็เก็บเงินก้อนหนึ่งได้เนี่ยตัดสินใจลงมือทำแล้วก็เกิดมาเป็นเซรั่มแล้วถามว่าทำไมต้องเป็นเซรั่มเพราะว่าตอนนั้นเน่ยเราอินมากๆกับเรื่องของสกินแคร์การดูแลตัวเอง การดูแลตัวเองเรารู้สึกว่าคนเราอ่ะสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ในทุกๆวันอ่ะในเรื่องของผิวในเรื่องของอะไรต่างๆเราสามารถทำได้ซึ่งตอนนั้นก็คิดว่าเซรั่มซึ่งเป็นสกินแคร์เนี่ยมันตอบโจทย์ที่สุดเราอินที่สุดแล้วนะตอนนั้นก็เลยเป็นที่มาของเซรั่มโจเซ่นั่นเองครับ
ประสบการณ์ที่ได้จากการทำเซรั่มโจเซ่
โอ้เยอะนะเยอะแบบ มากๆอ่ะจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงมือทำเนี่ยก็คงไม่ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากมายขนาดนี้อย่างเช่นในเรื่องของการศึกษาการตลาดโอ้เราเริ่มจากศูนย์เลยนะตอนนั้นคือฟานเรียนอยู่อ่ะคือเรียนอยู่เกี่ยวกับการตลาดก็จริงแต่ว่ามันคือการเรียนมันยังไม่ได้ลงมือทำจริงแต่ว่าการที่ฟานทำเนี่ยตรงเนี้ยมันทำให้ฟานได้แบบ ได้ลงมือทำจริงๆได้ศึกษาตลาดจริงๆอ่ะ และที่ฟานรู้สึกว่ามันโคตรที่จะมีมูลค่ามากๆเลยนะมันทำให้ฟานได้เรียนรู้การ บริหารทรัพยากรบุคคล ตรงนี้หมายถึงไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวแทนจำหน่าย ที่เขามาช่วยขยายธุรกิจของเราหรือกลุ่มลูกค้าเอง อ่ะมองในมุมของตัวแทน10คนที่เข้ามาเป็นตัวแทนก็จะเป็น10แบบแล้วเราต้องแบบทำให้คนทั้ง10คนนั้นอ่ะพอใจในสิ่งที่เราทำให้เขาอ่ะ ต้องเท่าๆกันอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบฟานพูดเลยนะว่ายาก ยากมากๆคือทุกวันนี้เห็นแบบ CEO หลายๆคนเจ้าของแบรนด์หลายๆคนสามารถที่จะบริหารตรงนี้ได้เราโคตรนับถืออ่ะเพราะว่าเรารู้ว่าการที่อยู่จุดนั้นอ่ะมันไม่ง่ายเลยแต่ก็ดีนะตอนนั้นก็ดีใจที่ได้ลงมือทำมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้น
การทำเซรั่มในครั้งนี้นะ รู้สึกว่าประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวมากกว่า
ถามว่าล้มเหลวมีไหมมี เมื่อก่อนอะคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันคือความล้มเหลวหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการที่ลูกค้า feedback มาว่าเฮ้ย ปริมาณมันเล็กเกินไปวะหรือเวลาที่เราบริการอะไรไปแล้วมันเกิดการ feedback จากลูกค้ามาณตอนนั้นโอ้โห down มากในใจคือ โอ้ยมันคือ ความกลัวลึกๆที่แบบเราไม่อยากให้ลูกค้าผิดหวังอะเนี่ยคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันคือความล้มเหลวณตอนนั้นณความคิดนั้นมันคือเราคิดว่ามันคือความล้มเหลวหรือแม้กระทั่งตอนที่เราทำการตลาดเราจ้างอินฟลูเอนเซอร์จ้างคนดังๆลงไปเราไปจ้างเนาะเราก็คิดว่าเฮ้ยลงไปปุ๊บเนี่ยลูกค้าจะต้องมาเยอะแน่ๆเลย โหลงไปปุ๊บปรากฏว่าเงียบ เอาละ ในใจนี่คือแบบเอาสรุปมันเกิดจากอะไรวะก็คือจ้างคนดังมาลงรูปลงรีวิวอะไรก็แล้วทำไมมันยังไม่มียอดเข้ามาอีกและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นความกลัวลึกๆในใจที่เกิดขึ้นคือการที่มีหลายๆคนเนี่ยถามคือเรียกว่าแซะได้ไหม <laughs> มันก็ใช้เซรั่มโจเซ่ทำไมยังเป็นสิวอยู่ ตอนนั้นก็ใช่มันไม่ได้แปลว่าเราใช้ปุ๊บหน้าเรามันจะเนียนเดี๋ยวนั้นเลยทันทีทันใดนั้นเลยหรือแม้กระทั่งปัจจุบันเองเราลงคลิปอะไรไปปุ๊บอะ เซรั่มโจเซ่อยู่ไหน ทั้งที่คลิปที่เราลงอ่ะมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเซรั่มไม่ได้มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับเซรั่มเลยมันทำให้เรารู้สึกว่า มันแอบเป็นความล้มเหลวลึกๆในใจที่แบบ น่ะ ความรู้สึกแบบนั้น
ทำไมอ่ะทำไมคิดว่าล้มเหลวมันไม่ล้มเหลว มันคือประสบการณ์
มัน แล้วณตอนนั้นอ่ะเรายังไม่ได้มีทีมงานเยอะเราแบบ
มันเหนื่อย
เอาจริงๆแบบ ไม่เคยมีคืนไหนเลยที่หลับตาแล้วแบบหลับสนิท มันเกิดคำถามในใจว่า คือยิ่งตัวแทนจำหน่ายอ่ะเราต้องทำให้เขาแบบขายให้ได้ เราต้องทำให้เขาแบบคิดยังคือโอเคเราขายไม่ได้ไม่เป็นไร แต่คนที่เขามาเปิดบิลกับเราอ่ะ เขาต้องขายให้ได้มันเกิดความรู้สึกนี้อยู่ตลอด ทุกครั้งที่ไปไหนนะไปได้อย่างสบายใจไม่มีเลย ต้องพะวงอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือสิ่งที่แบบเอ้ยพรุ่งนี้ตัวแทนจะเป็นยังไงวะแล้วถ้ายอดไม่ดีของตัวแทนเราจะช่วยยังไงได้บ้างวะเฮ้ยเขา support เรามากนะเขา เอาเงินมาลงทุนกับเราอะ เนี่ยมันเกิดคำถามนี้ในใจสมมติตัวแทน100คนใช่ไหมเราอะแบกรับทั้งหมดทั้ง100คนเลยนะเราคือคนเดียวตอนนั้นเราไม่ได้มีทีมงานไม่ได้มีอะไรเลยทั้งสิ้น มันโคตรแบบเป็นความรู้สึกที่แบบ แต่ถ้าย้อนกลับไปได้ก็จะบอกตัวเองว่าแบบเธอเก่งมากที่แบบสามารถทำได้ณตอนนั้น ในด้านของการประสบความสำเร็จเนาะจริงๆฟาอันมองว่าเนี่ยการที่ฟาอันได้ลงมือทำอ่ะมันก็คือการประสบความสำเร็จละคำว่าการประสบความสำเร็จในมุมมองของหลายคนก็ให้นิยามคำว่าประสบความสำเร็จไม่เหมือนกันแต่สำหรับฟาอันอ่ะมันคือการที่ลงมือทำแล้วอ่ะไม่อย่างนั้นนะคือถามว่าทำแล้วอ่ะมันมีทั้งสุขแล้วก็ทุกข์เลยในการเป็น CEO เซรั่มโจเซ่แต่อย่างน้อยอ่ะลงมือทำเราได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะรสชาติมันเป็นอย่างนี้นะเราสามารถ control ได้ไหมมันก็มีทั้งเรา control ไม่ได้ control ได้แต่อย่างน้อยคือลงมือทำแล้วอ๋อรู้แล้วนะว่าเนี่ยทำแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยคือรู้แล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำณวันนั้นก็คงจะ อีก10ปีอีก20ปีก็คงเกิดคำถามในใจตัวเองอะว่าแบบทำแล้วมันจะเป็นยังไงวะ feedback มันจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถึงณตอนนั้นณเวลานั้นอะมันอาจจะสายไปแล้วก็ได้
ในตอนนี้สถานการณ์ของเซรั่มโจเซ่เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็คงเป็นคำถามที่หลายๆคนอยากรู้ที่สุด สถานการณ์ตอนนี้ก็เราก็อัลฮัมดุลิลละห์มากก็คือขายหมดสต็อกไปแล้วที่เราสต็อกมาทั้งหมด ก็ต้องขอบคุณหลายๆคนที่แบบ support เราแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบทำมันได้อะ ปัจจุบันเนี่ยยังทำต่อไหม พูดเลยว่า ตอนนี้คือไม่ได้ทำต่อแล้ว สำหรับเซรั่มโจเซ่ถามว่าทำไม ก่อนที่เราจะขายหมดอะอย่างที่ฟ้าอันบอกไปตั้งแต่ตอนแรกเลยว่า เราคิดว่าตรงนี้มันคือ passion มันคือ passion ลึกๆในใจเราที่เราอยากลองทำมันสักตั้งหนึ่งในชีวิตพอเราลงมือทำไปปุ๊บเรารู้แล้วว่าคือตอบตัวเองได้ว่าเฮ้ยเรา enjoy กับการที่แบบมานั่งถ่ายคลิปมานั่งคิดคอนเทนต์มากกว่าการที่แบบพรุ่งนี้จะทำยังไงให้เซรั่มขายหมดวะอะไรอย่างเงี้ยคือตรงนี้มันรู้สึกว่ามัน fulfill เราได้มากกว่าเราตอบตัวเองได้ละว่าตรงนี้มันไม่ใช่ความสุขขนาดนั้นของเราเราฟ้าตอบตัวเองได้ก่อนที่เซรั่มจะหมดอีก ซึ่ง ตอบได้ปุ๊บ ระยะเวลากว่าเซรั่มจะหมดเราฝืนตัวเองมากทุกข์มาก แต่ก็ต้องทำให้หมด ไม่งั้นมันก็จะเกิดการที่ว่าจมทุน แล้วสำหรับตัวแทนที่สต็อกสินค้าไปเนี่ยหลังจากที่เราเริ่มรู้สึกว่าเราหมด passion กับตรงนี้แล้วอะมานั่งถามตัวเองในใจว่าจะทำยังไงดีจริงๆ ฟาอันสามารถที่จะปล่อยไปได้เลยปล่อยแบบโอเคเราไม่ต้องรับผิดชอบอะไรใดทั้งสิ้นเพราะว่าเขาเปิดบิลเซรั่มกับเราแล้วอะแต่ณตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อะ สิ่งที่ฟาอันทำก็คือการที่ เรียกตัวแทนมาแล้วก็ตัดสินใจซื้อสินค้าที่ตัวแทนสต็อกไปอะทั้งหมดกลับมา แล้วเราก็ทำการขายเองมันสบายใจกว่ามากๆแล้วก็มันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้เอาเปรียบใครนี่คือสิ่งที่เราทำ
ทำไมถึงตัดสินใจทำคลิปโอนเงินมา
คือต้องบอกว่าเงินก้อนนี้มันคือเงินจากการที่ฟานทำงานแบบโอ้โหหนักมากเราเก็บหอมรอมริบมานานมากอะณตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยจริงๆฟานมองว่ามันก็เกิดจากการคิดน้อยของฟานด้วยแหละ ว่าแบบคือเราลืมนึกไปเลยว่าถ้าเกิดว่าคนมาเห็นเขาจะมีความรู้สึกยังไงต่อเราตรงเนี้ย แต่ว่าเรามองแค่ตอนนั้นณตอนนั้นมองแค่มุมมองของตัวเองที่ว่าอยากเก็บไว้เป็นไดอารี่หนึ่งของชีวิตที่ลงไปแล้วปุ๊บเราสามารถกลับมาย้อนดูได้ตลอดแต่ตอนนี้ก็ <laughs> ทุกครั้งที่ย้อนกลับไปก็รู้สึกว่าไม่น่าเลยไม่น่าเลยจริงๆอะไรเงี้ย ก็อันนี้คืออยากจะขอโทษทุกคนแหละ มันอาจจะเป็นคลิปหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเปลี่ยนมุมมองการมองของฟานไปเลยก็อันนี้คือไม่ได้โทษใครเลยโทษตัวเอง อย่างเดียวเลย
ว่าในอนาคตอะยังมีความใฝ่ฝันที่จะทำสินค้าหรือว่าแบรนด์
มี แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้ เพราะว่าณตอนนี้คือฟาอัน รู้สึกว่าอย่างที่บอกไปเรารู้สึก fulfill เรารู้สึกสนุกกับการที่เราทำคลิปเป็น content creator ก็เลยจริงจังตรงนี้มากขึ้นแล้วก็เลยล่าสุดก็คือตัดสินใจจัดตั้งเป็นบริษัทฟาอันสุดติ่งจำกัดแล้วอะเกี่ยวกับการรับงานสปอนการทำ content creator ตรงนี้ ถามว่าในอนาคตจะมีไหมการขายของการทำแบรนด์มันมีแน่นอนฟาอันพูดเลยแต่ว่า จะเป็นอะไรยังไงนั้นก็ต้องรอติดตามแล้วก็ให้มั่นใจได้เลยว่าในครั้งนี้การทำครั้งนี้มันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฟานเรียนรู้ว่าเฮ้ยการทำมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าฟานจะทำต่อไปอ่ะฟานก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งว่ามันดีกว่าตอนที่เราทำครั้งแรกอ่ะทุกคนก็มั่นใจได้เลย
คำถามสุดท้ายเนาะ อยากขอบคุณตัวเองในอดีตหรือว่าอยากฝากอะไรกับตัวเองในอนาคตไหม
ถ้าย้อนกลับไปบอกตัวเองได้ในอดีตก็อยากจะบอกว่า ทำดีที่สุดแล้วอะแล้วก็ ไม่ได้อยู่คนเดียวอะ เราณเนี่ยเราณปัจจุบันเรารู้สึกว่าเรากลับไปอยากจะบอกว่าทำดีแล้วแล้วก็ ดีแล้วที่มันเกิดขึ้นมันทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เติบโต ได้รู้จักตัวเอง ก็ภูมิใจในตัวเองมากๆ
อยากจะฝากอะไร
ในอนาคตก็อยากจะบอกตัวเองว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าอยากจะทำอะไร ตราบใดที่มันไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ตราบใดที่มันยังอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องที่เราทำปุ๊บมันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอะลงมือทำไปเถอะ เกิดมาแค่ชีวิตเดียวอะ ไม่ลองก็ไม่รู้